ดูนะครับเต็มต้นเลย
เก็บกินตัวลูกใหญ่ๆมัน
นี่ ดูนะครับโอ้โหดูนะครับต้นเล็กๆนะครับไม่ อืม ดู เอกสุกแล้วนี่นี่ มะม่วงแก้วขมิ้นนะครับดู นี่ ดูดิ อือหือ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกเนี่ย ดูดิ นี่ครับโอ้โห บ้านๆธรรมชาติเลยครับผมสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจะพามาดูต้นมะไฟนะครับผมไม่เคยเห็นนะครับก็ครั้งแรกเหมือนกัน นี่ครับเป็นมะไฟหวานเนาะ รสชาติจะออกหวานครับนี่ครับดูนะครับผม โอ้ดกมากครับนี่ เป็นต้นเลย มีตัวนี้ด้วยครับของคู่กันนะครับนี่มดแดง
นั่นแหละมันจะกลับ
นี่ดูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆ
ผมไม่ได้ไปรับน้องบอกว่าไปปรับ
นี่นะครับลักษณะต้นมะไฟนะครับผม นี่ดูนะครับ อืม ดูนะครับเต็มต้นเลย อืม นี่ครับ มะไฟหวานนะครับ อืม
เก็บกินตัวลูกใหญ่ๆมัน
นี่ ดูนะครับโอ้โหนี่ข้างล่างนั่นนี่ ดูนะครับนี่พื้น นี่ข้างบนนี่กำลังกำลังจะแก่ดู เต็มต้นเลย โอ้โหสุดยอดครับ เราก็ไม่เคยเจอนี่ครั้งแรกครับที่เจอต้นมะไฟนี่ นี่ครับของคู่กันมันต้องมีมดแดงนะครับ ดูครับนี่เป็นรังเลย โอ้โห ดูครับดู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  สุดยอดตกจริงๆ อือ นี่ลูกนี้ลูกนี้โตแล้วนี่ลูกนี้สุกแล้วครับนี่นี่ นี่ ลูกนี้สุกแล้วดูนะครับต้นเล็กๆนะครับไม่ได้สูงนะครับก็ประมาณสักท่วมหัวเองดูลักษณะลูกของ เขานะครับดกมากดูดิ โอ้โห เต็มต้น ดูนะครับ มาดู ดูดิ เต็ม เต็มต้นนะครับ โอ้ ดู โอ้โหข้างล่าง
ขายมะม่วงหนึ่งล้านขายแต่ต้นเดียวเนี่ย
ข้างล่าง อืม โอ้มะม่วงก็มีใช่ไหม
อืม
โอ้ยนี่ต้นมะไฟนะครับ นี่เดี๋ยวพาไปดูมะม่วงอันนี้มะม่วงไง
แก้วขมิ้น
อ๋อนี่แก้วขมิ้นโอ้นี่ครับนุ่น
เก็บไปสิบกิโลเลยนะ
ว้านี่เก็บไปแล้วสิบกิโล
มันจะฮะ
โอ้
ดกจริง
ดูครับนี่นี่แค่สวนแคบๆนะนี่
ๆปลูกทุกอย่าง
นี่แหละสอนแต่นี่แหละนี่ดูไปเลย แม่ดูดิ
แต่มันยังไม่ใส่เนื้อ
โอ้
ทุกลูก
ดูไปเลยตรงเตงตรงเตงเต็มไปหมดเลยนี่
มันทำซุกมดมันจะโตนี่
ไปนี่มีมีจังต้นอันนี้ต้นเดียวเลย
มีสองต้นแต่มัน
มีสองต้น
ตายแล้วตัวนี้อ๋อ
นี่ ดูนี่นี่นี่อันนี้สุกแล้วนี่นี่ ดูดิ ขนาดข้างล่างดูดิโอ้โห สุดยอดจริงๆ อืม อืมนี่ ดูมะม่วงครับนี่โอ้โห แก้วขมิ้นดูดิ แต่ละลูก ดูครับ โอ้ สวยงามครับ
ม่วงก็มีผักหวานก็มีหยอดงามเจนผักหวานมีอยู่สองต้น
อืม มีครบครับในนี้มีครบผักหวานก็มี ดูข้างบนยิงดกเนี่ย เอ้ย ดูพวงนี้ครับ อืม อืม มะม่วงแก้วขมิ้นนะครับดู โอ้โหสุดยอดครับ อืม ซ้ายขวาใช่หมดเลย อยู่ใต้ต้นมันนี่แหละครับดูยังดก เป็นพวงเลยครับ นี่เรามาชิมกัน อืม อืม หวานครับ อืม อืม ไม่เปรี้ยวครับอันนี้หวานจริงครับ อืม อืม สุดยอดครับหวานเจี๊ยบ อืม ดูลักษณะต้น อืม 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 โอเคเลยครับผม อืม นี่ครับดูลูกมะม่วง นี่อยู่ในสวนนะครับสวนสวนเล็กๆนะครับผมแต่ว่าแนวกินเยอะมาก ดูมะม่วง พุทราก็มีนู่น ต้นพุทราก็มี น้อยแหน่น้อยนาก็มีนะครับ โอ้ลำไยนี่ครับลำไยก็มี อืม อันนี้ขนุนนะครับขนุนก็มี โอ้ มีทุกอย่างครับนี่ นี่นี่ส้มโอ ดูลูกส้มโอครับนี่ อืม โอ้โห นี่ครับ ส้มโอ อืม ดูนะครับลูกนี้โอ้โห นี่ ดูดิ อือหือ สวยงามเลยครับ สวนเล็กๆแต่ว่ามีเกือบทุกอย่างนะครับ อืม ดูดิครับอย่างดกอ่ะ ไหน อ๋อนี่นะ ดูดิโอ้ย ดูส้มโอครับโอ้โห ดูลูกครับ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกเนี่ย ดูดิ สุดยอดครับนี่มีทุกอย่างเลย นี่กำลังดกเลยครับต้นไม่สูงนะ ไอ้นี่มันลูกอายแล้วเนี่ย อันนี้ลูกน้อยมันเนี่ย อ๋ออันนี้มัน นี่มันลูกเล็กมันร่วงนะครับนี่เท่ากับกำปั้นนี่ มันร่วง ลูกใหญ่มันจะอยู่ข้างบน นี่ครับมีทุกอย่างอันนี้แก้วมังกร โอ้เป็นสวนผลไม้รวมครับ นี่แก้วมังกรหลายต้นเลย นี่ครับ นี่แก้วมังกร อันนี้พุทรา ดูดิ สุดยอดครับ อืม นี่ โอ้ นี่ครับต้นผักหวานนะครับผม ต้นผักหวานก็มีดูยอดมันนะ นี่โอ้โห ยอดกำลังสวยงามเลยนี่ เฮ้ยเอาไปแกงใส่ไข่มดแดงนะครับสุดยอด ดูดิ นี่ นี่ครับโอ้โห บ้านๆธรรมชาติเลยครับผม อันนี้สดจากต้นเลยดูยอดของมันนะครับ ออกเป็นติ่งนี่เขาเรียกผักหวานนะครับผม เอาไปแกง ใส่ไข่มดแดงต้นก็ไม่ใหญ่นะ ดูต้นครับ ต้นก็เล็กๆ เนี่ยต้นเล็กๆ ประมาณสักท่วมหัวนี่แหละ นี่ครับ เขาเรียกว่าอยู่แบบพอเพียงนะครับผม นี่ แต่ผม ถูกใจแต่ต้นนี้แหละนี่โอ้โหนี่ ต้นนี้นี่สุดยอดเลยนี่ นี่ โอเคครับผมก็สวน เป็นสวนเล็กๆนะครับแต่ว่ามีผลไม้หลายอย่างนะครับผม ก็อันนี้จะอยู่ที่โคราชเนาะ ก็ดูนี่ มะไฟหวานหวานจริงครับผมชิมมาแล้วเนี่ย ชิมชิมจากต้นเลยเก็บจากต้นเลย ดูครับหวานจริงอยู่ใต้ต้นมันเลย อือหืออืม อืม หวานจริงครับ อืม อืม ก็เป็นวิถีชาวบ้านนะครับผมเศรษฐกิจพอเพียงอยู่แบบพอเพียงนะครับ อยู่กับธรรมชาติ ปลูกไว้กินได้ขายด้วยนะครับผมก็ มีทุกอย่างนะครับ พอมันออกผลผลิตเราก็ได้กิน ก็จะประมาณนี้นะครับผม พาเพื่อนๆมาลุยสวนเล็กๆแต่มีผลไม้เยอะนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม โดยการกดติดตามช่องโอสายลุยหรือกดกระดิ่งกดถูกใจกดแชร์ให้ด้วยนะครับผม จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผม โอเคครับนี่ลูกสุดท้ายมากินกัน อืม อืม สุดยอดครับผมสวัสดีครับ